สวัสดีค่ะนะคะ หมอวีนะคะ วันนี้ก็พบกับคลิป random นะคะ ในหัวข้อนะคะ มีไพ่มีสิ่งใดอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ก็มาดูว่าจะมีสิ่งดีใดเกิดขึ้นกับคุณหรือว่าในไพ่นะคะ จะมีอะไรบอกก็เดี๋ยวเราจะเปิดไปก่อนเนาะแล้วค่อยไปกำหนดหัวข้อกันที่หลังนะคะ ก็จะดูว่าไพ่จะพูดไปในแนวไหนนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายมาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณตรงไหม ถ้าพลังงานของคุณตรงนะคะ ก็ฟังกันต่อแต่ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้ หรือฟังเป็นการ guideline ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรไม่ต้องดูนะคะ ถ้ายังไม่ใช่พลังงานของคุณนะ แสดงว่าสารตอนนี้หรือว่าสารหัวข้อนี้คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ ก็พลังงานนะคะ คุณเป็นคนที่มีความหวัง มีความฝันค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ดูถูกความฝันของใคร และก็ไม่ดูถูกความฝันของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่งดงามนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ รัก อบอ้อมอารีอะค่ะ เป็นคนที่รักตัวเองและรักผู้อื่น สิ่งที่เริ่มต้นมาจากตัวของคุณอะ มันเป็นพื้นฐานที่เป็นสิ่งที่ดีงามทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มันทำให้คุณนะคะยังทรงคุณค่าและเป็นคุณในทุกวันนี้ ไม่ว่าคุณจะผ่านความเจ็บปวด หรือคุณจะผ่านการ โดนหักหลัง โดนนอกใจนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มันก็ยังทำให้คุณเป็นคนที่ยัง คิดดีทำดี แล้วก็รักผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะพบเจออะไรในชีวิตที่มันผิดหวัง คุณก็ยังเป็นคุณที่ยังหวังดีต่อผู้อื่น และมีความหวังใจนะคะที่ คุณเชื่อมั่นในความดีของ ผู้อื่น เพราะว่าคุณก็เห็นความดีในตัวเองเหมือนกัน บางอย่างคุณก็ไม่ได้อยากเป็นเช่นนั้น แต่มันเป็นด้วยสังคมด้วยวุฒิภาวะด้วยวันเวลานะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้อย่างดีนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เติบโตนะคะ ได้อย่างงดงามจริงๆนะคะ และก็นะคะพลังงานต่อไปนะคะ คุณเป็นคนที่ นะคะเนี่ยพลังงานต่อไปคุณเคยยึดติดในความสัมพันธ์ความรักมาแบบฉ่ำถ้าถามว่าคุณถ้าถามว่ารักเท่าไรจะบอกให้ฟังคือคุณเป็นแบบนี้เลย คุณเป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะเข้าไปในชีวิตของใครนะคะคุณ ซื่อสัตย์มากๆ คุณ เขาเรียกว่าคุณวางใจได้อย่างแบบมั่นคงมากๆ คุณหนักแน่นในตัวของคนนั้นมากๆเลย แบบไม่ใช่หนักแน่นในตัวเขาคือหนักแน่นในความรักที่คุณมีให้ค่ะ มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่จะ เมื่อก่อนเป็นคนขวานผ่าซากนะคะ อารมณ์แบบ รักแรงเกลียดรักแรงเกลียดแรง เพราะคุณรักแบบรักเลยอะ่ะคือคุณอ่อนหวานไม่ค่อยเป็นนะคะ เป็นพลังงานของคนที่สุดโต่งในด้านของความรัก แล้วก็มั่นคงในความรักมากๆ จนบางครั้งมันหนักแน่นเกินไปจนมนุษย์ไม่เข้าใจอะ่ะคือคุณเป็นคนที่มีหัวใจที่แบบ ที่มัน สัตย์ซื่อชอบธรรมมากๆอะค่ะ แล้วก็หวังใจกับทุกความสัมพันธ์เลยที่เข้ามาในชีวิตมาก่อนเนาะ เป็นคนที่เคยยึดติดความสัมพันธ์แบบฉ่ำมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นชาวกองนี้จะเป็นคนที่ มักจะได้โดดเดี่ยวแล้วแหละ <laughs> หรือเคยผ่านการอยู่คนเดียวมาก่อน เพราะว่าคุณเคยแบบไม่พอใจแล้วก็น่าจะตัดทุกความสัมพันธ์มาก่อน อารมณ์แบบถ้าเขาทำให้คุณเจ็บ เพราะว่าจริงๆคุณอารมณ์แบบว่าทำไมคุณถึง คุณทำอะไร อุ๊ย คุณทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยทำไมคุณถึงได้อยู่คนเดียวอะไรแบบนั้นมันจะมีคำถาม สำหรับความสัมพันธ์ของคุณบ่อยนะคะ ว่าทำไมคนตรงข้ามถึงไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น หรือคุณไม่มีคุณค่าอะไรเงี้ยคุณเคยด้อยค่าตัวเองมาก่อน เป็นคนที่เคย ทำอะไรที่มันสุดโต่งมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวีบอกเลยว่าชาวกองคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้นะคะ เป็นคนที่ ล้มแรงล้มดังนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นก็ปังเช่นเดียวกันค่ะนะคะอ่ะพลังงานที่3นะเป็นพลังงานที่ใช่แล้วแหละคุณถูกพาไปเจอสิ่งต่างๆ ได้ไปรู้ว่าคนที่เขาใจร้ายอ่ะเขาใจร้ายขนาดไหน คนที่เขาใจดีเขาใจดีขนาดไหน เป็นคนที่ใช้ชีวิต แบบ เหมือนคนไม่ใช้เหมือนคนไม่เห็นอะไรนะ แต่คุณรับรู้ทุกอย่างของมนุษย์หมดเลย คุณรับรู้ถึงจิตวิญญาณภายในของคนคนนั้นได้ และหลายๆ ครั้งคุณก็มักจะได้เจอ destiny นะคะ ได้ไปเจอบางอย่างที่ มันแบบ คือความลับของคนบางคนอย่างเงี้ยค่ะกำลังจะโป๊ะกำลังจะแตก คุณก็จะรู้ก่อน คือคุณจะได้เคลื่อนตัวก่อนเสมอ เป็นคนเหมือนเป็นพวกมดน่ะที่แบบรู้ว่าฝนกำลังจะตกอ่ะ ก็แค่ย้ายหนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ย้ายรังหนีอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนั้นเลยแล้วแบบ คุณเป็นคนที่เดินทางเยอะมากนะคะ เดินทางในชีวิตเยอะมากนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ผ่านอุปสรรคมาหมดค่ะ แล้วก็จริงๆด้วยนะคะ มันจึงทำให้คุณเป็นคนที่รอคอยได้ แน่วแน่และอดทนได้ค่ะ เป็นคนที่ รู้แล้วแหละว่าทุกสิ่งมันดำเนินไปแบบไหน เป็นคนที่เข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรมได้อย่าง balance ค่ะ ได้อย่างสง่างาม และก็มีความหวังใจ มีแสงที่พอดี ไม่จ้าเกินไปจนคนอื่นแสบตา แล้วก็ไม่แผ่วเกินไปจนคนอื่นไม่เห็น คือคุณเป็นคนที่ ขายของเป็นนะ ถ้าคนสนใจฉันเขาจะเห็นสิ่งที่อยู่ในมือฉัน อย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่สนใจและเขายังพูดสิ่งอื่นที่มันไม่ได้อยู่ในมือฉัน แสดงว่า คนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่เติบโตมากด้านจิตวิญญาณนะคะ และวางตัวเป็นคนที่เป็นพื้นที่สวยงามและ อดทนรอคอยได้ เน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณค่ะ คนที่เข้ามาเจอคุณ คนที่เข้ามาทำความรู้จักกับคุณ เขาต้องได้รู้จักคุณจริงๆ ที่ไม่ใช่ผิวเผิน หรือกลู่กันเข้ามาเป็นกลุ่มๆก้อนๆ แล้วก็ปะจากไป แต่ผู้คนที่เข้ามาเจอคุณนะคะ เขาจะได้รับสิ่งที่เขาควรจะได้รับ ทุกคนไม่ควรลืม ทุกคนไม่ควรถูกลืม ทุกคนควรถูกใส่ใจ คุณเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะ จริงๆ คุณฉ่ำมาก วีบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่แบบ ใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพของจริง คือคุณ เพราะว่าคุณให้ตัวเองด้วยนะคะ วันนี้วีจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสับว่าแล้ว พลังงานแบบนี้นะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะคุยกับคุณนะนะคะวีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารนะคะวีขอ God ขอจักรวาลนะคะทรงเคลื่อนไหวและทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนที่นี่ ขอให้เราได้รู้สิ่งที่หนาเกินไป บางเกินไป หรือว่าลึกเกินไป สิ่งใดที่เรายังต้องเรียนรู้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ขอให้เรารู้ในวันนี้ และก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้รู้ทั้งหมดนะคะ แต่เราขอวันนี้แล้วกันเนาะว่าวันนี้เราจะต้องทำความรู้จักกับสิ่งใดนะคะ ขอไพ่นำทางเราด้วยนะ โอเคนะคะโอ้โห Ace of Cup นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือคุณเป็นคุณในเวอร์ชันนี้ดีมากๆค่ะ Ace of Cup คุณตะมุตะมิมากนะ คุณใช้ชีวิตเป็นไม่ได้แบบเสียงสองเพื่อที่จะเป็นคนแบบ แต่คุณเป็นเพราะว่าคุณอยากรักเขาอะอยากเป็นคนที่ดีขึ้นวีรู้สึกว่าคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ คุณเป็นคนที่ถ่อมตนมากค่ะ ถ่อมใจมากๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความน่ารักอยู่ในตัวสูงมาก เพราะว่าคุณนะคะ พบรักกับตัวเอง Ace of Cup คุณไม่เคยรักตัวเองขนาดนี้มาก่อนว้ายเลิศโอ้ยยินดีด้วยพลังงานคุณอัปเกรดแบบขั้นสุดนะคะแล้วมันเป็นความรักที่ธรรมชาติ เป็นการพบรักที่รักไร้เงื่อนไขจริงๆอะแล้วคุณแบบอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเสมอค่ะอ๋อนะคะโอ๊ย Justice แต่คุณเป็นคนที่มีความสมดุล คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมด้วยนะ ถ้าคนนั้นไม่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณจะให้คุณก็ไม่ทำให้เขานะ เฮ้ยแบบไม่ใช่ว่าคุณจะแบบจะเป็นคนที่ตะมุตะมิต่อให้คุณตื่นรู้แล้วอ่ะคุณก็จะฟาดนะถ้าคนนั้นไม่ยุติธรรมหรือว่าเอาความรักหรือเอาความน่ารักของคุณไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ คุณเป็นคนรักยุติธรรมมากๆ เพราะฉะนั้นวีบอกเลยว่าคุณเป็นคนของแท้ไพ่อยากบอกว่าคุณคือของแท้ ของแท้แม่ประนอมจริงๆนะคะ โอ้นะคะ คุณคือแบบ คุณเป็นแบบคนที่จะบอกว่ารักและพูด คุณต่อให้คุณจะรักคนนั้นมากแค่ไหนอะถ้าเขาทำไม่ถูกต้องอะคุณฟาด คุณกล้าโดนเกลียดนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เป็นพลังงานใหม่มากๆ เป็นพลังงานใหม่เลยที่แบบ transform ขึ้นมา คุณคือเพชรเม็ดงามนะคะ The Hermit จริง คุณคือเพชรเม็ดงาม คุณคือดาวเหนือเว้ย เอ้ย คุณคือดาวค้างฟ้าสั้นอ๋อคุณมันคือดาวค้างฟ้าค่ะ คุณมันคือเพชรเม็ดงาม คุณมันเป็น คุณผ่านร้อนผ่านหนาวจริงๆอะคุณของแท้อะคุณเจอจริง โดนหักหลังจริง หักหลังแบบสุดจริงด้วยนะโดนเอาเปรียบแบบสุดจริง ไม่เหลืออะไรจริงๆ รักหมดจริง คุณพิสูจน์ทุกอย่างตามกฎเกณฑ์ของมนุษย์แล้ว แล้วคุณพบแล้วว่า ไม่จริง แล้วคุณก็ได้ตัวเองในเวอร์ชั่นที่งดงามบานตะไทขนาดนี้มานะคะโหคุณเป็นแมวพันชีวิตร้อยชีวิตแสนชีวิตค่ะ เออ นะคะ ไปต่อนะคะ Three of Wands นะคะ โอ้โห สิ่งที่คุณรอคอยทางไกลนะคะกำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว คุณได้กลิ่นความเจริญแล้วปะอะนะ คุณได้กลิ่นความเจริญ คุณได้ เพราะว่าชีวิตของคุณมันมองโลกใบนี้ใหม่อะมันเปลี่ยนไปแล้วอะทุกอย่างมันถูกเปลี่ยนไป เพราะคุณได้เจอชาวแสงหรือคุณได้เจอพื้นที่ได้เจอเพื่อน ได้เจอบ้านได้กลับบ้านที่ปลอดภัยได้เราได้เป็นบ้านให้กับตัวเองและผู้อื่น มันจึงทำให้คุณนะคะ ได้เจอแบบวีบอกเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอย เฮ้ยสามไม้เท้าแล้วก็อะไรต่อเจ๊เอ้ยสามเหรียญอุ้ยคุณกำลังไอ้หลายคนได้เจอมดงานค่ะ หลายคนได้เจอเหมือนตัวเองค่ะ คุณได้เจอตัวเอง คุณได้เจอเพื่อน ได้เจอสังคมที่คุณแบบ เฮ้ย เหมือนคุณอยู่เป็นแล้วอะอารมณ์แบบเอ้ยอยู่เป็นแล้ว เข้าใจแล้ว คุณสามารถที่จะแบบใช้ทุกสรรพสิ่งในชีวิตได้ เพราะว่าคุณไม่ตัดสินคนอื่น ไม่ตัดสินตัวเองค่ะ รักตนเองแล้วก็รักผู้อื่น คุณทำอะไรจะชิดค่ะ แต่คุณไม่ได้พูดนะ คุณไม่ได้พูดนะ คุณทำด้วยหัวใจเว้ย มันออกมาจากข้างใน เพราะฉะนั้นคุณแทบไม่พูดเลย คุณไม่พูดเลย The Hermit คือคุณเงียบมากนะคะ ต่อคนที่ตื่นรู้จริงๆ มักจะไม่พูดนะวีจะบอกให้ จะไม่ได้มานั่งประกาศว่าตัวเองตื่นรู้หรืออะไร หรือว่าเฮ้ยที่กูทำแบบนี้เพราะกูตื่นไม่ คุณทำไปด้วยความเข้าใจว่าแบบ ต่อให้คนที่เขายังไม่ตื่นรู้ คุณก็ยังจะต้องรักเขา เพราะตรงนั้นก็เหมือนเป็นพื้นที่ที่ทำให้เขาแบบ เอะอะอะจะจิเอะเราก็อยากถามคุณนะคะอุ๊ย คนกองนี้ไม่ธรรมดานะ The Devil โอ้ยได้ต่อสู้กับคนกองนี้แม่งได้ต่อสู้กับความรักชิบหายเลยพี่บอกนะ คนเข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้เยอะมาก ออร่าคุณออก ผู้คนอยากคุยกับคุณนะคะ คุณกำลังเป็นที่น่าดึงดูดที่น่าสนใจ คุณผู้คนไม่รู้นะว่าคุณน่ากลัว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยแต่คุณน่ะน่ากลัวจริงคุณเป็นคนบังคับตนได้ คุณจิตวิญญาณสูง คนที่จิตวิญญาณสูงคือคนที่ควบคุมตนได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้คุณระมัดระวัง The Tower ฟังนะคะ จะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหัน ฟังนะคะ ฟังอะไรอะไรอยากรู้ว่าดี อยากรู้แล้วดี มาลุ้นกันนะคะ โอ้โหไพ่แบบ โอ้โห เหมือนไพ่อยากบอกเลยนะว่าแบบ เฮ้ยมึงกำลังจะมีเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับมึงแบบกระทันหันนะมึง หลังจากนี้นี่เนี่ย หลังจากใบนี้เนี่ย เนี่ย หลังจากใบนี้ตรงนี้ พอเปิดตรงนี้ปุ๊บ อาจจะวีจะขยายให้ตรงนี้เลยนะ โอเคปะ เออ ลุ้นไปด้วยกัน เพราะว่าวีก็เชื่อว่าถ้าไพ่บอกทุกคนอยู่ ไพ่ก็กำลังบอกวีอยู่เหมือนกันว่า กำลังจะเจออีหยัง ข่อยกำลังจะเจอหยัง อ่ะ ลุ้นลุ้น Strength อีดอก คุณกำลังจะเจอ คนที่เก่งเหมือนคุณ อารมณ์แบบ คุณกำลังจะเจอสัตว์ในตำนานอะคุณกำลังจะเจอของในตำนานอะเออ คุณกำลังเจอ คุณกำลังเจอ เขาเรียกว่า อะ เนื้อคู่ เฮ้ย คุณมันขึ้นเป็นกวางอะ แล้วกวางคือสัตว์สายจิตวิญญาณที่เป็นสายที่แบบ เป็นสัตว์หายากอะคุณกำลังจะเจอของที่หายาก คนที่หายาก คุณกำลังจะเจอตัวพ่อตัวแม่ ที่เขามาเพื่อคุณอะคุณเก็ตไหมดูดิ แล้วมันมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าคนคนเนี้ยถูกส่งมาเพื่อคุณ เฮ้ย คุณดึงดูดคนเยอะมากเลยนะ แต่มันจะมีแค่คนเดียวที่คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณอยากจะใช้เวลาด้วย หรือคุณอยากจะ คือเดี๋ยวคุณจะได้เจอคนที่คุณอยากจะเปลี่ยนสังคม หรือคนที่คุณอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เพราะว่าคุณจะได้คุยแล้วคุณจะได้รู้ว่าแบบ เฮ้ย มันมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณสังคมแบบนี้ ที่จะพาคุณยกระดับชีวิตอะไปกับพาคุณเรียนรู้สิ่งต่าง ๆ ดี ๆ ไปกับคุณอะขยายต่อค่ะอีดอก โอ้โห แล้วไพ่ โอ้โห โทนเดียวกันหมดเลยนะ King of Pentacle ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย เขาเชี่ย The Wheel of Fortune อุ้ยวีตื่นเต้นชิบหายเลยทุกคน โอ้ย กูจะทำยังไงกับคลิปวันนี้ดีนะ Wheel of Fortune โอ้ยคุณ อีเหี้ยมีแต่ตัวพ่อตัวแม่มาทั้งนั้น คุณ มันเป็นทางเดินที่คุณต้องเจอ เพราะคุณทำเป็นแล้ว Seven of Pentacle คุณอย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาด คุณคู่ควร คุณเหมาะ คุณเหมาะที่จะเข้าไปตรงนั้นไหมเอ้ย คุณ อีดอก ชีวิตของคุณกำลังถูกยกระดับด้วยสังคมที่เขาร่ำรวย ไม่ใช่แค่ทางกายภาพอย่างเดียว เขาร่ำรวยจิตวิญญาณด้วย เฮ้ย คุณไอ้ที่แบบ เดี๋ยวจะมันอันเอาอย่างเงี้ยวีจะพูดอย่างเงี้ย มันจะมีคนคิดว่า คุณอยากเกาะเขามันจะมีแบบนี้ แต่จริง ๆ คุณถูกเขาสนใจเพราะภายในของคุณ แล้วคุณก็จะทำให้เขาได้รู้ด้วยว่าคุณไม่ได้ต้องการเงินน่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นภายนอกนะ คนก็จะมองคุณแบบนั้นเอาจริงวีจะบอกว่าคุณสามารถถูกมองเป็นแบบนั้นได้แต่ว่าอย่าสนใจ คุณตอกย้ำจิตใจตัวเองเลยว่าแบบต่อให้กูเจอคนยากจนกูก็ทำตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนแบบคุณเป็นคนสันดานอย่างนี้คุณแบบสันดานอย่างนี้ค่ะฉันรักทุกคนเท่าเทียมกันแต่การที่คุณเป็นแบบเนี้ยมันทำให้คุณไปเจอเพชรเม็ดงามที่เขาอะ ไอ้เหี้ยอารมณ์เหมือนปลอมตัวมานะ เหมือนละครหลังข่าวนะจริงคุณ สิ่งที่คุณเป็นมันจะเกิดขึ้นจริงๆ เฮ้ยว่าไม่ได้นะจริงอะขออีกสักหนึ่งใบนะคะเป็นการจบไพ่ใต้สำรับ Four of Swords นะคะสี่ดาบ แต่ทุกอย่างจะ ความสัมพันธ์จะค่อยๆขยับนะคะสังคมตรงนี้ที่คุณได้เจอมันจะค่อยๆแต่คุณเจอ คุณจะเจอกวางตัวนั้นแล้วถ้าเจอแล้วแล้วคุณคิดว่าเป็นคนนั้นไหมเป็นคนนั้นวีบอกได้แค่นี้ ชีวิตของคุณ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณต้องดูแลตัวเองใช่สี่ดาบเป็นช่วงที่คุณต้องกลับมาสร้างตัวเองอยู่ในมุมของตัวเองก่อนนะเพราะว่ามันก็มันเป็นเวนั้น แต่วีบอกเลยว่าชีวิตของคุณไม่ธรรมดาค่ะขอไพ่ออราเคิลแนะนำหนึ่งใบ วันนี้ตื่นเต้นชิบหายเหงื่อออกเลย <laughs> นะคะโอ้คุณจะได้เจอจริงๆอะไร ไพ่แนะนำนะว่าให้คุณดูแลตัวเองเอาจริงๆนะทุกคน คุณกำลังจะมีโอกาสได้ออกสังคม คุณต้องใช้ร่างกายของคุณเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีค่ะดูแลเรื่องน้ำหนักดูแลเรื่องสุขภาพเพราะว่าคุณเข้าใจไหมว่าต่อให้คุณมีจิตวิญญาณที่ไปไกลแค่ไหนแต่ถ้าคุณดูแลร่างกายตัวเองไม่ดีแล้วก็ไม่มั่นใจไม่สวยคุณไปตรงนั้นมันก็จะไม่เกิดผลแบบ abundant เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองสำคัญมากๆเลยกับคุณในช่วงนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องให้มันคือทองคำตัวของคุณคือทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นจงดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดวีบอกได้แค่นี้ว่าคุณจะได้เจอสังคมที่เขาดูแลตัวเองที่แปลว่ารักตัวเองจริงๆที่ไม่ได้ดูแลเพื่อที่จะให้คนอื่นมารักเข้าใจปะคือแบบเขาดูแลตัวเองเพราะเขารักตัวเองอ่ะมันไม่เหมือนบางคนที่เขาดูแลตัวเองเพื่อต้องการให้คนมาสนใจนะ เขาก็เพราะว่าเขาจะทำของเขาเงียบๆคุณจะไม่รู้เลยว่าเขาใช้ชีวิตแบบคือเขาจะไม่มานั่งพูดเลยเขาจะพาคุณใช้ชีวิตแบบไปข้างหน้าอย่างเดียวเพราะเรื่องที่เขาทำอยู่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำอยู่แล้วแบบไม่ต้องมาป่าวประกาศอ่ะวีบอกเลยว่าคุณเป็นเพชรเม็ดงามคุณต้องเชื่อในตัวเองว่าคุณแบบ คุณถูกค้นพบแล้วจริงๆอีดอก ดีใจด้วยค่ะกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีวางไว้ ทั้งคลิปอ่ะคุณไม่ต้องสนใจก็ได้ถ้ามันแบบคุณแบบเพ้อหรือเปล่ามึงเพ้อหมอวีมึงเพ้อไหมคุณไม่ต้องฟังค่ะคุณฟังอันสุดท้ายดูแลตัวเอง จริงถ้าคุณไม่เชื่อวีวีขอให้คุณเชื่อวีแค่เรื่องดูแลตัวเองรักตัวเองอย่าให้ตัวเองป่วย ถ้ารู้สึกเหนื่อยพัก ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้นอน พี่นอนค่ะ พี่มึงนอน ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยดูแล พี่มึงดูแลตัวเอง มึงดูแลตัวเองกันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาของคุณมาถึงแล้วจริง ๆ ค่ะ วันนี้ครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป random ในวันนี้เด้อนะคะ ก็ตั้งใจทำจริง ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตที่ถูกต้องจริง ๆ นะคะ ไม่ว่าเราจะมีเงินมากมายเท่าไหร่แต่ถ้าสุขภาพเราไม่ได้ เวลาที่เรามีไม่มีให้ตัวเองมากเพียงพอ คุณก็ร่ำรวยไปเท่านั้นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญนะคะ ที่เรายังอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่ได้ไพ่น่าจะบอกสุดเท่านี้แหละนะคะ ว่าก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามไลฟ์สดนะคะ Pick a Number นะคะ เวลา 2 ทุ่ม 20 นาทีทางเฟซบุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็ทาง TikTok ก็มีทาง YouTube ก็มีนะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ แล้วก็ยังรับให้คำปรึกษานะคะ 15 นาที 225 บาท 30 นาที 555 บาท 1 ชั่วโมง 1,111 บาท สามารถมาปรึกษาหรือว่ามา support มาคุยกันก็ได้นะคะทุกคนอยากคุยกับหมอวีจังเลย ไม่ต้องดูดวงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบอยาก support เพราะว่าวีทำงานด้านนี้แบบ ตอนนี้วีลุยงานด้านนี้อย่างเดียว เพราะว่าวีนั่นแหละต้องไปดู Pick a Number ถึงจะรู้ว่าทำไมนะคะ เพราะว่าวีต้องหาข้อมูลอารมณ์เหมือนเตรียมข้อมูลการเรียนแล้วก็เพื่อที่จะสร้างมันเป็นงานจิตวิญญาณนะคะ เพราะฉะนั้นวีกำลังช่วยทุกคนให้เติบโตสุดๆอยู่นะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ